สวัสดีครับ Prime Sports นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้าของ ASICS Japan นะครับ และรุ่นนี้ที่เอามารีวิวก็จะเป็นรุ่น ASICS POWERBREAK FF นะครับ ตัวนี้เป็นสี Mako Blue นะครับนะฮะก็เราก็เคยรีวิวสีอื่นไปแล้วนะครับ แต่สีนี้ยังไม่เคยรีวิวเลยนะครับ ก็เป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับ สีเนี้ยผมบอกได้เลยว่าลงคอร์ดเมื่อไหร่เด่นมันนั้นนะครับ พื้นคอร์ดสีเขียวสีฟ้าเนี่ย นะครับเขาจะเป็นสีแบบสี Mako Blue เนี่ยเขาจะเป็นสีแบบ เขียวๆอมน้ำเงินน้ำเงินนะนะครับ แล้วก็ตัดด้วยพื้นสีแดงเนี่ยเด่นมากๆนะครับ รองเท้ารุ่นนี้นะครับก็เหมือนกับทำมาแทนบาทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะบาทเนี่ยตอนนี้ยังไม่ออกเลยนะครับ แต่รุ่นนี้นะครับออกมาแล้วก็มีสีใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับนะก็เป็นรองเท้าสไตล์ all round safety เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นของแท้ของญี่ปุ่นนะครับ ของปลอมมีไหมมีนะครับ แล้วก็ โดนของปลอมกันไปเยอะเลยนะครับ นะเดี๋ยวนี้ของปลอมเขาเนียนนะครับ เนียนมากแล้วก็ราคาเนี่ยนะครับจะ ไม่ต่างจากของแท้สักเท่าไหร่นะครับนะเพื่อเวลาคนซื้อจะได้ไม่ตกใจนะว่าทำไมมันถูกจัง นะครับ ตัวนี้นะครับพื้นเนี่ยเป็น non marking นะครับเราจะสังเกตได้ว่าพื้นเนี่ยเขาจะกว้างมากนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว stable touch นะครับตัว stable touch เนี่ยนะครับเขาจะมีตั้งแต่หน้าเท้าจนถึงข้อเท้าเลยนะนะครับเนี่ยเห็นไหม ตรงหน้าเท้านะครับกันพลิกได้ดีมากๆนะครับนี่ นะ heel cup แข็งแรงมากนะครับ ตัวนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นรองเท้าที่ stable นะครับ เป็นรองเท้าที่ safety นะครับนะฮะมีความมั่นคงมากๆนะฮะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ช่วยล็อกข้อเท้าหน้าเท้าได้ดีมาก มันจำเป็นจริงๆนะนะครับ ตัวเนี้ยนะฮะคือถ้าพลิกหน่อยบวมมันก็บวมอยู่ตรงเนี้ยนะครับ แต่ถ้าพลิก นะครับเยอะๆหน่อยนะครับ ก็จะจะต้องผ่าเข่ากันเลยนะครับ มีลูกค้าหลายคนนะที่มาปรึกษาเหมือนกันนะครับว่า ผ่าเข่ามาแล้วเราต้องใช้ยังไงเนี่ยพลิกแบบเนี้ยนะครับ คือล้มเนี่ยโอ้โห อย่างว่านะครับ ข้อต่อเรารับน้ำหนักถึงสามเท่าของร่างกายนะครับ เวลากระโดดเนี่ยห้าเท่า แต่เวลาเรากระโดดลงมาแล้วมันพลิกเนี่ยนะครับ น้ำหนักห้าเท่าแล้วเอ็นข้อต่อเราเนี่ยรับน้ำหนักเยอะมากนะครับ ผมเคยเห็นนักกีฬานะครับ ระดับนักกีฬาระดับโลกนะครับ กระโดดลงมาขาเดียวเนี่ยนะครับพลิกเนี่ย หลายคนละนะครับ อย่างล่าสุดนี้เห็นแบบน่ากลัวมากของมารินเนี่ยนะครับนะฮะพลิกแล้วโอ้โหเจ็บแล้วหยุดยาวเลยนะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อเราไม่แข็งแรงเท่านักกีฬาก็ต้อง safety หน่อยนะครับ ส่วนด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็น Saber Touch เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะมีความยืดหยุ่นมากกว่าด้านนอกนะครับ ตัวนี้จะช่วยปกป้องนะครับในเรื่องการเกิดรองช้ำนะครับ ใครใส่ ASICS จะรู้เลยนะครับว่า ASICS เนี่ยเขาโดดเด่นเรื่องป้องกันการเกิดรองช้ำมากๆนะครับ FlyteFoam เนี่ย FlyteFoam นุ่มนะครับ เด้ง Energy Return เขาดีนะนะครับเขาถึงไม่ต้องใช้เจลละนะครับ เพราะว่านุ่ม นุ่มแล้วออกตัวได้ดี ออกตัวได้เร็วนะครับนะครับ เจลเนี่ยมันยังมีน้ำหนักหน่อยนะครับ แต่ตัว FlyteFoam เนี่ยเขาจะ เบานะครับ ตัวนี้นะครับช่วย balance เรื่องข้อต่อนะครับ บางคนยืนเอียงด้านนอกด้านในนะนะครับนะฮะอันนี้อันตรายมากนะนะครับ เวลาเราวิ่งเนี่ย บางคนเนี่ยเจ็บเข่าด้านในรู้เลยว่ายืนเอียงแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเขาจะรับน้ำหนักอยู่ข้างเดียวเอง ข้อต่อข้อต่อเราจะมีสองข้างนะนะครับ จะมีคู่เสมอนะครับ ว่าจะเป็นข้อเท้าเข่านะครับนะฮะคือถ้ามันเอียงแล้วรับน้ำหนักอยู่ฝั่งเดียวเนี่ยอันตรายแล้วนะครับ อาการพวกนี้จะไม่เกิดฉับพลันนะ จะเกิดระยะยาวเลยนะครับ จะเรื้อรังเลยนะฮะ เหมือนบางคนอาจจะบอกรองเท้าอะไรก็ใส่ได้นะครับ แต่รองเท้า ที่ safety ดีๆ ไม่ได้ใส่ได้ทุกคู่นะนะครับ อย่างข้อต่อเราอยู่เงี้ยนะครับ ถ้ายืนเอียงด้านในเนี่ยเขาก็จะรับน้ำหนักอยู่ข้างเดียวนะครับ แทนที่เขาจะกระจายน้ำหนักการรับน้ำหนักนะครับ กับรับน้ำหนักอยู่ข้างเดียว ซึ่ง ทำให้ข้อต่อด้านในนะครับเกิดจากการเจ็บได้นะครับ อาการพวกนี้สะสมนะนะครับเนี่ยข้อต่อเราจะอยู่เงี้ย เวลาเราไปซื้อ safety เหมือนกันนะครับ safe เข่าเหมือนกันเขาก็จะบล็อกเข่าเราให้มันตรงแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งเขาจะไม่ให้เอียงไปเอียงมานะครับ ซึ่ง คืออาการพวกนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่าเจ็บเข่าด้านในนะครับนะฮะ safety เนี่ยเขาจะมีลูกยางอยู่ข้างๆอยู่แล้วนะครับบล็อกเข่าช่วยบล็อกเข่าไว้นะครับ ซึ่ง เราจะเห็นในในผู้สูงอายุที่มือเก่าๆนะครับฝีมือนี่ใช้ได้เลยนะครับ เก่งกาจตีเด็กวิ่งเลยล่ะนะครับ แต่ว่าพอวิ่งเนี่ยนะครับวิ่งไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่า รองเท้าสมัยก่อนเทคโนโลยีเขายังไม่ได้ดีเท่าสมัยนี้นะนะครับ การ balance ข้อต่อการรับแรงกระแทกเองนะครับยังน้อยอยู่นะครับเนี่ยกระแทกเข้าไปโอ้โห สะท้านเข่าเลยล่ะนะครับนะเพราะว่าอย่างที่บอกครับรับน้ำหนักถึงสามเท่าของร่างกายเวลาเราวิ่ง แต่เวลาเราวิ่งเบรกกระแทกอย่างเงี้ยนะครับห้าเท่านะ นะครับ ซึ่งมันจะมีผลในการเล่นกีฬาด้วยนะครับ แล้วก็ชีวิตประจำวันด้วย บางคนเนี่ยนั่งยองๆไม่ได้นะ <laughs> นะครับ ก้มก็ไม่ได้ปวดหลังเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นผลที่ใช้รองเท้าที่ไม่ค่อย support นะครับ อาการพวกนี้เป็นระยะยาวนะครับ จริงอยู่บางคนอาจจะบอกว่ารองเท้าอะไรก็ใส่ได้ แต่รองเท้าที่ยืดอายุการใช้งานของร่างกายเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับนะฮะก็รักที่จะเล่นกีฬาแบดแล้วนะครับนะก็ช่วยถนอมร่างกายหน่อยนะครับ เขาจะได้ใช้งานเป็นนานๆนะครับ ชีวิตประจำวันจะได้ไม่มีปัญหาด้วยนะ นะครับ ข้างเท้าด้านในนะครับ วัสดุก็จะเป็นยางๆแบบนี้เลยนะครับ ตรงที่ใช้ลากเท้านะครับ ดูไหม นะครับ ตัวรองเท้าก็จะ ค่อนข้างที่จะ safety เลยรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้จะโดดเด่นเรื่องการ safety มากนะครับ การ balance ดีมากนะครับ ผ้าตะข่าย ตรงที่ใช้ลากเท้าเนี่ยนะครับนะฮะเป็นยางอัดขึ้นมาเลยนะนะครับ รองเท้าด้านใน นะครับ แต่ก่อนจะไปโดนเบรกตรงนี้นะครับ ไปโดนขอบยางก่อนนะครับ ตัวนี้เขาทำพื้นมาค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็กว้างออกมานะครับ ช่วยในเรื่องการเบรกยืดอายุการใช้งานของรองเท้าด้วยนะเบรกดีกว่าด้านบนอยู่แล้วนะครับ พื้นยางเนี่ยนะครับ แล้วตรงปลายรองเท้านะครับ เนี่ย ครับก็จะมีไฟโฟมด้วยนะครับ แล้วก็ตรงพื้นยางตรงหัวรองเท้าก็จะมียางหุ้มขึ้นมา บางคนใช้ปลายเท้าเบรกตรงนี้อย่างลีเคียนยูเนี่ยใครไปดูเลยโอ้โหหัวรองเท้าก็เป็นรูเลยนะครับนะฮะตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องการเบรกยืดอายุการใช้งานของรองเท้าด้วยนะครับ นะ ก็ใครที่กำลังมองหารองเท้าที่ safety ดีๆ แน่นๆนะครับ พื้นกว้างๆใส่สบายๆนะครับนะฮะ safe กันข้อเท้าพลิกหน้าเท้าพลิก heel cup แข็งแรงนะครับรองเท้ามี energy return ที่ดีช่วยเรื่องการ balance ข้อต่อนะครับนะฮะช่วยเรื่องการ support แรงกระแทกนะครับ ป้องกันการเกิดรองช้ำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ใครสนใจของแท้ของญี่ปุ่นก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับ ที่ Prime Sports นะครับ วันนี้ขอจบการรีวิว ASICS POWERBREAK เอฟ เอฟ สี่ Mako Blue แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ